สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาชมการแก้ปัญหานะคะ เพลี้ยไฟไรแดงที่มาลงบอนสีของเราค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะคะ ก็คือนางรากสดเทวีค่ะ ในคลิปนี้ก็กำลังเด็ดรากอยู่เลยนะคะ เพราะว่าเขาได้โดนเพลี้ยลงไปค่ะ แล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากรู้ว่าจะแก้ไขยังไงนะคะ ถ้าหากว่าโดนเพลี้ยลงเนี่ย ก็เดี๋ยวไปชมกันในคลิปค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้กับช่อง Mama Peang Lan View ด้วยค่ะ และอย่าลืมนะคะ ไปกดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งใน Facebook ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ อ่า ตอนนี้นะคะ เราก็เด็ดรากที่เน่าของนางรักสดออกแล้วนะคะ แล้วทำการเปลี่ยนกระถางแล้วก็ปลูกใหม่เนาะ ก็ใช้กาบมะพร้าวสับรองก้นกระถางเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ใช้ดินนะคะ ดินร่วนผสมใบก้ามปูที่นำไปหมักนะคะ และมีมูลไส้เดือนค่ะ นี่เราก็นำมาปลูกใหม่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็นำไปรดน้ำค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากได้สูตรดินที่สวนของเราใช้นะคะ ก็สามารถไปย้อนดูในคลิปเก่าๆของเราได้ค่ะ แล้วก็มาดูกันนะคะว่าเมื่อเราเจอเพลี้ยไฟไรแดงแล้วเนี่ย เราจะแก้ปัญหายังไงนะคะ อันดับแรกนะคะ เมื่อเราเจอว่าเพลี้ยไฟไรแดงมาลงต้นบอนสีนะคะ ให้ทำการกำจัดออกโดยโรยแป้งโรยตัวหมาเพื่อไล่เห็บหมัดนะคะ โรยลงไปที่ต้นบอนสีเลยค่ะ ก็ใช้ตรงกกนะคะ หรือว่าตรงก้านตรงกาบใบนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้นะคะก็คือรัศมีเงินค่ะ ที่ว่าเราก็พบว่าโดนเพลี้ยไฟไรแดงลงเหมือนกันนะคะ ตอนแรกเนี่ยเพลี้ยไฟไรแดงจะเป็นตัวสีแดงนะคะ แต่พอเมื่อเรานำแป้งโรยตัวหมามาโรยนะคะ ก็เพลี้ยไฟไรแดงก็ตายนะคะ กลายเป็นสีดำค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าค่ะ ก็กำจัดเพลี้ยไฟไรแดงก่อนนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาดูกันว่าระบบรากเขาเนี่ยเสียหายตรงไหนหรือเปล่า แล้วก็มีปัญหาอะไรนะคะ เพราะว่าหลังจากที่โดนเพลี้ยลงไป ตอนนี้เพลี้ยก็ได้ตายหมดแล้วนะ หลังจากโรยแป้งหมานะคะ เดี๋ยวเราจะมารื้อราก แล้วก็รื้อกระถางมาดูสำรวจรากกันดีกว่าค่ะ
นอกจากที่เราจะใช้แป้งโรยตัวหมามาโรยไล่เพลี้ยไฟไรแดงแล้ว เราสามารถใช้สตาร์เกิลจีได้เหมือนกันค่ะ ต่างกันที่เมื่อเราโรยแป้งโรยตัวหมาไปนะคะ ก็เพียงแค่สองวันเนี่ยเพลี้ยไฟไรแดงก็หายเกลี้ยงแล้วก็ตายหมดเลยค่ะ แต่ว่าสตาร์เกิลจีเนี่ยจะเป็นการป้องกันในระยะยาวนะคะ
นี่ค่ะ มารื้อรากนะคะ ด้วยการคว่ำลงค่ะ กดหน้าดินไว้นะคะ อันนี้เราก็จะนำไปล้างให้สะอาดเลยค่ะ ล้างน้ำนะคะ เพราะเราต้องมาเช็ครากค่ะว่าเพลี้ยไฟไรแดงเนี่ยทำให้ระบบรากเสียหายไหมนะคะ
เราก็ต้องค่อยๆรื้อออกนะคะ เพราะว่าต้นเขาเนี่ยกำลังอ่อนแอค่ะ เพราะว่าเพิ่งโดนเพลี้ยไฟไรแดงมาค่ะ
นี่ค่ะ มาดูแล้วก็พบว่าระบบรากเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ รากเยอะและรากเดินดีค่ะ ไม่ยังไม่มีรากเน่านะคะ แต่ว่า ถ้าเห็นตรง ปลายรากที่เป็นสีน้ำตาลแล้วก็สามารถเด็ดออกได้เลยค่ะ หรือว่าเด็ดใบที่กำลังจะทิ้งนะคะ
เพื่อที่จะให้อาหารเนี่ยขึ้นไปเลี้ยงลำต้นได้มากขึ้นค่ะ แล้วก็แตกกอได้มากขึ้นนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปปลูกนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็ครากกันอีกรอบนึงค่ะ ระบบรากของเขาก็ไม่มีปัญหานะคะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนแรกเนี่ยเราไม่เห็นแต่นี้นะคะ เราก็เห็นว่ามีอยู่รากนึงนะคะ ที่เป็นสีน้ำตาลค่ะ เราก็ต้องทำการเด็ดออกนะคะ เพื่อที่จะให้ รากเนี่ยแตกใหม่นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็นำไปปลูกได้เลยค่ะ
เริ่มจากการที่รองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับนะคะ หรือว่าถ่านเหมือนเดิมเลยค่ะ ส่วนดินเนี่ย อันนี้เราก็ใช้เป็นดินร่วนผสมใบก้ามปูหมักและมูลไส้เดือนนะคะ เพื่อนๆสามารถไปดูสูตรดินของเราได้ในคลิปก่อนๆนะคะ ก็มีหลายสูตรให้เพื่อนๆเลือกใช้เลยค่ะ เนื่องจากเป็นต้นเล็กนะคะ เราก็ใส่ดิน ค่อนกระถางจนเกือบเต็มเลยค่ะ แล้วก็วางต้นบอนสีลงไปค่ะ แล้วจากการจากนั้นนะคะก็กบ นำดินมากบค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไปรดน้ำให้ชุ่มนะคะ หรือว่าแช่ในน้ำเลยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่า น้องโตไหมนะคะ หรือว่าเป็นยังไงนะคะ มีเพลี้ยมาอีกไหม แต่ว่า แป้งโรยตัวหมาที่เราโรยไปตอนแรกที่เจอเพลี้ยไฟไรแดงเนี่ยก็ได้ผลดีมากค่ะ เพลี้ยไฟไรแดงตายหมดเลยค่ะ เพื่อนๆก็สามารถนำแป้งโรยตัวหมาเพื่อไล่เห็บหมัดเนี่ยมาโรยที่ต้นบอนสีได้นะคะ โดย โรยที่กกหรือก้านเขาค่ะ เพื่อเป็นการกำจัดเพลี้ยไฟไรแดงหรือว่า ถ้ายังไม่เจอเพลี้ยไฟไรแดงก็สามารถโรยเพื่อเป็นการป้องกันได้ค่ะ วิธีนี้เพื่อนๆก็สามารถนำไปทำตามกันดูได้นะคะ ได้ผลเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการปลูกบอนสีค่ะ บ๊ายบาย